นะสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเรามีภารกิจนะครับ มีมันจะมีแม่น้ำนะครับที่กั้นอยู่ครับ เราจะข้ามไปหาเพื่อนๆนะครับ ดูนะครับว่ามีวัวสิงโตและก็ช้างนะครับ จะข้ามไปหาเพื่อนๆได้หรือเปล่าอ่ะมาดูกันเลยนี่ อันนี้เป็นช้างใส่ถ่านเดินได้นะครับนี่นะมีงาหนึ่งข้างเห็นไหม
อีกข้างไปไหนอ่ะ
อีกข้างหนึ่งหลุดหายไปไหนไม่รู้ครับ อ่ะไปเลยนี่เห็นไหมมันเป็นแม่น้ำนี่ครับนี่เห็นเห็นไหม แต่รู้สึกว่าจะเดินลำบากเหลือเกินนะครับอ่าไปไปเดินข้ามไปครับ เดินข้ามแม่น้ำไป อาชีต้าเอาหลบก่อนแล้วจะข้ามแม่น้ำแล้วเอาไปข้ามแม่น้ำได้หรือเปล่านี่อ้าวข้ามไปหาเพื่อนๆได้แล้วนี่โอ้โห
วัวไม่เดินเลย
นี่ไปหาเพื่อนๆได้แล้วอ้าวไปนี่อ่ะพอข้ามมาหาเพื่อนเราก็ไปวิ่งได้ที่อื่นกันบ้างไปเอา นี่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 เอาอืม
โอ้โห จะไปลงทะเลกันเหรอ
ใช่ควายนี่วิ่งดีจริงๆเลย ดูเลย
วัวไม่เดินเลยอ่ะ
รองเท้าติดอามาแล้ว
ชิต้าพาควายไปดูบนบนน้ำสิป๊าป๊า
ฮะ
น้ำตรงนี้
นี่นี่นี่
เออ
นี่ดูควายวิ่งบนน้ำ
อุ้ย ไปไหม
ไม่ไปครับมันหนืดนะนะ
อืด
ทีนี้ไม่หางู
หางูแล้วงูอยู่ไหนอะ
ไหนงู
อ่ะไปไปหาไปหาเพื่อนๆตรงนู้นด้วยป่ะไปมามาหาเพื่อนๆนี่มีตัวอะไรบ้าง
นี่งู มาเล่นเกมงูกว่า
เย้ เจอเพื่อนๆแล้ว
นี่นี่มาเล่นเกมงู
อ่าโอเคสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย